สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องอุดอู Channel นะคะ วันนี้ค่ะเข้าสู่ช่วงรีวิวนิยายฟิกนะคะวันนี้ค่ะเราจะมารีวิวนิยายฟิกของคู่โดเตนนั่นเองนะคะซึ่งจะบอกว่า วันที่พี่เตนกลับไทยนั้นเราก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ไปรับเพราะเราติดทำงานเนาะช่วงนี้แบบงานเยอะมากไหนจะติว TOEIC ของเราเพราะว่าตอนนี้มีแผนแล้วค่ะมี passion แล้วคือจะสอบชิงทุนเรียนต่อต่างประเทศค่ะซึ่ง ทุนที่เราจะไปชิงก็คือมันจะมี4ประเทศนะคะจะมีญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็ ออสเตรเลียแล้วก็มีประเทศที่4โผล่มานะคะนี่คุณแม่แนะนำว่าให้ไปแบบสอบเยอรมันดูอะไรอย่างนี้นะคะก็คืออาจจะติดแบบการติดขัดติดแบบนิดหน่อยแบบนานๆจะอัพที่หรือว่าแบบทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอกลับอภัยด้วยนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนเราจะมารีวิวนะคะคู่ชิปโดเตนซึ่งเรื่องนี้จะบอกเลยว่าสนุกจริงๆแล้วมันบอกว่าทุกคนรู้และคลายปมต่างๆนะคะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้กันนะคะทุกคนก็อย่าลืมค่ะฝากกดไลค์ค่ะกดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะช่องอูดู Channel นะคะ ฝากกดไลค์เลยค่ะฝากกดแชร์เลยแชร์ให้กับคู่ชิปต่างๆแล้วฝากกด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe อ่ะ มันกำลังใจของเราจริงๆแล้วก็ยิ่งแบบว่ามีคอมเมนต์อ่ะคือแบบว่าเรายิ้มแน่ๆนอนเลยค่ะ มาค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะคะคือนามปากกาคือ Baby Booby อ่านผิดขออภัยนะคะเพราะว่าน่าจะอ่านตามตัวนะคะชื่อเรื่องว่า อ้ายฉีนะคะตัวเต็นเองนะคะดูคำอธิบายของนิยายเรื่องนี้ทำไมหลานมึงเรียกกูว่าป๋าเอ้าเปิดมาก็เรื่องนี้เลยเหรอเลย นี้นะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะจะเป็นเก่าตั้งแต่เรื่องช็อตแรกเลยคือว่า พี่น้องบีนะคะพี่บีนั่นคือพี่เตนนั่นเองนะคะเขามีลูกชายชื่ออ้ายอ้ายนี่คือชายรูปแบบว่าพี่ Doyoung สมัยเด็กๆคือแบบหูแก้มหน้าบีบมากเลยนะคะ คุณบีเนี่ยเขาจะเป็นแบบว่าคุณแม่ที่แบบว่า ตามใจน้องน้องอ้ายอยู่แล้วน้องอ้ายก็แบบเป็นเด็กดีมากคือเขาจะรายงานว่าวันนี้ไปทำอะไรมานู่นนี่นะคุณแม่จะมารับกี่โมงคะอะไรอย่างนี้แล้ว บีเนี่ยเอาจะเรียกว่าพี่บีก็ได้พี่บีเนี่ยเขาทำงานบริษัทของพระเอกของเรานั่นคือ คิมนั่นเองแต่ว่า คิมฟื้นขึ้นมาจำไม่ได้ว่าตัวเอง มีลูกชายแล้วก็มีภรรยาแล้วแต่งงานแล้วด้วยแล้วแบบคิมบอกจำอะไรไม่ได้จำเพื่อนได้ไหมอ๋อเพื่อนบอกจำได้ชื่อยูโอเคจำแฟนได้ไหมอ่ะแจมอ่ะใช่แต่จำสองคนนี้ไม่ได้คือมันเกิดอะไรขึ้นทำไมสาเหตุที่ทำให้คิมเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งเรา spoil ได้แค่นี้จริงๆนะคะเพราะว่าถ้าอยากจะรู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนั้นสามารถอ่านเรื่องนี้ได้แล้วจะบอกว่า น้องอ้ายอ่ะน่ารักมากในที่แบบ ตาแบบป้าป่าน่ารักที่สุดอ่ะป้าป่าจำได้ไหมว่าข้าวผัดไก่ ไปกิน รสชาติของแม่ปีเนี่ย จำได้ไหมเขาบอกว่าเอาจำได้ว่าเอ้ยเขาเคยกินข้าวผัดไก่จากไหนพอแบบว่า พี่ยู นะคะก็คือช่วยแบบว่าสุดๆชีวิตว่าเอ้ยจำได้ไหมคิม เหมือนเขาจะแบบ ให้แบบฟื้นความจำคิมให้ได้สุดก็คือ เคยผูกปิ่นโตกับ บีไว้นี่ลองพักหาเขาเราผูกปิ่นโตกับเขาสักครั้งซึ่ง จริงๆไม่ใช่พูดอะไรหรอกทุกคนเขาเป็นครอบครัวเดียวกันแหละแต่ความที่คิมจำไม่ได้สาเหตุเกิดจากอะไรนั่นก็คือแปลเรื่องนี้ได้และอะไรแล้วมีวิธีไหนที่ทำให้คิมจำปีกับน้องอายได้พี่ยูกับแจมจะหาวิธียังไงให้กับครอบครัวนี้กลับมาเป็นสุขสันต์สักทีนะคะอ่านบอกเลยว่าสนุกมากจริงๆนะคะเหมือนจะเป็นแบบว่าภาคอันนี้เรื่องนี้เรื่องแรกภาคต่ออ่ะเหมือนแบบ พี่บีเนี่ยเหมือนจะไปโผล่เรื่องคาเฟ่โดเตนใครที่ ยังไม่ดูเรารีวิวสามารถ กดใน playlist เราได้นะคะทุกคน เลยแน่นอนชัวร์นะคะแล้วก็ เหมือนไปโผล่อยู่สักตอนใกล้ๆท้าย นะคะ บอกว่าฝากน้องอ้ายหน่อยอะไรเงี้ยนั่นแหละคือเขาไปเหมือนแบบว่าเอาเรื่องเนี้ยไปเป็นภาคต่อของ คาเฟ่โดเตนนะคะคือไอชิกเนี่ยมันไปแบบเอาตัวละคร2คน3คนนี้ไปโผล่ในเรื่องคาเฟ่โดเตน นะคะกดในนามปากกาคนนี้ได้บอกเลยว่าเขาแต่งดีมากแล้วก็บอกว่าใช้คำศัพท์ดีมากเรื่องสมมติเราจะบอกทุกคนว่า narrator ทุกคนเขาตั้งใจเขียนจริงๆนะคะกว่าจะแบบว่า ได้มาทีตอนก็คือ สุดๆแล้ว นะคะแล้วก็ถ้า คุณอยากจะให้นักเขียนคนนี้เขียนต่อให้กำลังใจเขาค่ะคอมเมนต์ในเรื่องดีแบบคำดีๆนะไม่ใช่แบบว่า เอ้ยเรื่องนี้ไม่สนุกเลยไม่ได้มัน toxic เด้อต้องใช้คำดีๆนะคะและอีกอย่าง donate ของขวัญให้เขาได้แล้วก็ donate นะคะแต่ตอนนี้ก็คือ ช่วงนี้คือแบบ นะดูเศรษฐกิจตอนนี้มันแบบที่สุดที่สุดแล้วนะคะ ก็ ฝากเรื่องนี้ได้นะคะอาชิ Doten นั่นเองนะคะมันจะมีภาคต่อมีเรื่องคือคาเฟ่โดเตนก็สามารถไปหาอ่านในเรื่องนี้ได้หรือว่าไปดูเรา spoil ก่อน นะคะทุกคน อันนี้คือจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคนเราก็จะพยายามนะคะจะต้องใช้คำว่าพยายามจะมาอัดคลิปนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างที่บอกค่ะงานเยอะแล้วก็ เริ่มหางานใหม่แล้ว ก็เดี๋ยวเขาไม่บอกแล้วกันว่าเริ่มหางานใหม่เพราะอะไรเนาะแล้วก็ เรียนคอร์สอังกฤษค่ะเพื่อที่จะไปสอบ TOEIC แล้วก็สอบชิงทุนต่างประเทศอย่างที่บอกจะมีญี่ปุ่นเกาหลีออสเตรเลียแล้วก็เยอรมัน นะคะทุกคนจะพยายามทุกคนจะพยายามแล้วก็ฝากด้วยนะคะว่า MC พี่เตนกลับมาแล้วเด้อแต่ว่าเห็นแต่เอา MC เตนกลับมาเนี่ยคือไปดูมาแล้ว รายการก็เนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ คอนเสิร์ตเธอ WayV กับ NCT มาบอกเลยว่า เราน่าจะไม่ได้ไปแน่ๆเลยทุกคน จริงจองบัตรน่าจะเป็นคนไม่ทันอยู่แล้วเนาะเห็น line up แล้วอย่างเงี้ยใครที่ไปดูคอนเสิร์ตหรือไปหาพี่เตนก็สามารถแบบว่า ให้กำลังใจพี่เตนได้เนาะ นะคะทุกคนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะคำว่าสวัสดีค่ะ